สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ปู่สำมาเก็บพริกนะคะ ปู่สำเก็บพริกไปทำอะไรคะ
ไปทำ ซอยจุ ทำลาบให้ช่างเนื้อ
รอจู ดูสิคะอย่า
วันนี้ จะเลี้ยง ช่าง ประมาณตอนเที่ยงเพราะว่าช่างเทพื้นเสร็จแล้วก็ดีใจ
เก็บเอาลูกสุกๆนะปู่
เอาลูก
เก็บเอาลูกสุกๆ
ก็ก็สุกอยู่
พริกต้นเดียวกินได้ทั้งบ้านนะคะ เอฟ ซี เยอะมากเลย
นี่หน่อไม้กำลัง
นี่แหละพริกพริกปีเขาเรียกพริกนะอีกนั่นลูกหนึ่งปู่
เขาเรียกพริกเครือ
พริกเครือพริกเครือ โอ้ต้นนี้สามปีแล้วนะคะนี่ ดูสิดามไว้นะคะ เอฟ ซี ดามไว้ ถ้ามันแก่แล้วก็ตัดให้มันเหลือตอแล้วก็ ให้มันเหลือตอ ตอนนี้มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เอฟ ซี วันนี้ปู่สำเป็นคนดังค่ะ ดังมากวันนี้
ปู่สำเป็นคนดังแน่ๆ
ปู่สำเป็นคนดังแน่ๆ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่สำทำเกษตรวันนี้จะมาปลูกกล้วยนะ มาปลูกกล้วยที่ริมสวนที่ไถไว้วันนั้นนะเพราะว่าจะปลูกเป็นแนวทางให้
อืม
ลูกหลานได้กิน
อืม
เพราะว่าท่านตามโบราณท่านว่าเวลาปลูกกล้วยนั้นไม่ให้เงยหน้าให้ก้มหน้าลง ต้นมันจะไม่สูง
อืม
ถ้าเงยหน้าต้นมันจะสูงอันนี้ก็
อืม เออ
ปู่สำก็เคยเอ่อรู้จักบรรพบุรุษมานะอ่ะเดี๋ยวผมจะ
มีเคล็ดลับ อืม
ปลูกกล้วย เดี๋ยวมันโตปีหน้าก็เห็นเครือแล้ว เออ ถ้าถ้าเราไม่เงยหน้าขึ้นนั้นไม่สูงแน่นอนถ้าถ้าเราไม่เงยหน้าขึ้นนั้นไม่สูงแน่นอน
อืม
เพราะถ้าเราเราก้มต่ำลงกล้วยมันออกมาเขียงอย่างนี้มันก็จะออกดอกเลย
อืม โอ้ เคล็ดลับมีแค่นี้เอง
ดูไว้เคล็ดลับอย่างนี้ปลูกกล้วย
โอเค
นะต้นที่หนึ่งต้นที่สองห่างกันประมาณ
โอเค
สามเมตร
สามปกติเขากลนไปสามสิบเซนมันเกิดหนอน
ราก รากเกิดแล้วนี่พอรากเกิดแล้วก็จะออกหน่อมานี้
อืม อ๋อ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 
อ่าเดี๋ยว
อย่างเงย
ปกติบาง
อย่างเงยหน้าขึ้นเด้อเดี๋ยวมันจะต้นสูงอย่างว่า
บางทีนะเอาหัวหัวคว่ำลงนะ เอาหัวเอาหัวคว่ำลง
ใช่อยู่หัวมันนี่นี่นี่มันเป็นหน่อนั้น
นั่นแหละเอาหัวคว่ำลงมันก็จะ
แต่แต่ก็เกิดเหมือนกัน
เออเพราะกล้วยเป็น ของปลูกง่ายนะ
อืม
ขนาดมัน ล้มลงก็ยังเกิด
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยว อีกไม่กี่วันก็จะมา ถ่ายให้พีดู
จะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดู
ว่าปู่สำเคยเคยปลูกนะเคยปลูก
เคยปลูกไหม เออ
อยู่ที่บ้าน
นึกว่าเคยปลูกแต่ปอ
ปลูกกล้วยก็ปลูก ออกรากแล้วพอออกรากแล้วก็เรา
มันออกหน่อแล้วนะออกรากแล้วเนาะ
เราเกิด
ไม่น่าจะตาย
ไม่ไม่ไม่เป็นไร สบายสบายเลยเพราะว่า กล้วยเราก็เป็นเหมือนกับข้าวล่ะก็อยากให้เรากิน
มันอยากให้เรากินเนาะ เอาเอาดีๆนะปู่ อีกสี่ห้าเดือนให้หลานได้กินเด้อ
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนพอดีหลานกินกล้วยเก่ง
แปดเดือนนะ เนี่ย เอฟ ซี ดินร่วนจังเลย
ดินร่วนดีเนาะ
น่าปลูกเลยนี่
เดี๋ยววันใหม่จะพามาปลูกอีกปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปสักสามแถวพอไหมปู่
สาม
ปลูกพอได้กินเนาะไม่ต้องอะไรเยอะมากหรอก
ก็มาพอได้กิน
พาไปดู
อ๋อเสร็จแล้ว
ปู่สำไปสาธิตหน่อยสิคะต้นส้มโอนี่
เดี๋ยว
เอามาจากไหน สาธิตให้ดูหน่อย นี่ต้นส้มโอนะคะสวยไหมคะ เอฟ ซี ใบใหญ่ๆนี่ โอ้โห
เอฟ ซี นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวร่มนั้นปู่นะ
ส้มโอนี่ปลูกมาสองปีแล้ว
นี่ส้มโอ สองปีหรือจะสามปีละมั้งนี่
เป็นพันธุ์ของ อะไร นครชัยศรี
นครไชยศรีบ่
ที่ส้มโอที่เกษตรทฤษฎีใหม่ให้มา
เออให้มาไอ้
อันละสองต้น
คนละสองต้น
คนละสองต้น อันนี้ก็
รู้ไหมเกษตรมาถ่ายทุกสามเดือนนะคะ
กำลัง ใช่ไม่ใช่ทุกสามเดือน
<laughs> มาติดตาม
ติดตามผลทุกเดือน
เอออ่ะ
มันมี ส้มโอลิ้นจี่
เออ
ไก่
เออ
อ่าก็ ก็มาถ่ายทำก็ดีดีมันเหลืออยู่ตรงนี้
เกษตร ไก่พันไข่สิบตัว
เออไก่ไข่มาสิบตัว ก็ดีนะ
เออ
ทีนี้ก็ส้มโอก็เดี๋ยวอีกปีหน้าคงจะเป็นได้รับผลแล้ว
ปู่ปู่สำต้องมาลีใบนะเขาว่าลีใบมันค่อยเป็นลูก
นะ อืม บ่ อันนี้ยังไม่เข้าใจ
เอาเอาเอาลีหน่อยนี่ลีลองดูนี่นี่ลีออก ลีใบเก่านี้ออกมาปลูกอีกไหมคะ
นี่บ่ ฝากดูดูต้องปู่สำทำเกษตร กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
พ่อ เห็นช่างเขาจะเทคานนะฮะก็เลยพามาหลังบ้าน พ่อพามาดูอะไรครับ
ดูไอ้เหล็กจะทำคานนะแต่ต้องต่อเอา
โอ้ ไม่ต้องใช้ไม้เลยนะพ่อเนาะ
อ่า
ปกติเขาใช้ไม้อัด เรามีนี่นี่นี่ตอนนี้พอดีนี่นี่
ก็นี่บอก
อันนี้ได้อยู่เดี๋ยวให้เขาเขามาเอา
นี่
หนึ่งแผ่นสองแผ่นได้อยู่สามแผ่นก็ได้พ่อเดี๋ยวให้เขามาเรียงเอา
นี่ก็ได้
พอดีเลยนะ เอฟ ซี
มันเลือกออก
มาเลือกเอานะฮะ พ่อบอกว่าเห็นช่างเขาจะเทคานนะฮะ ก็ปกติเขาจะใช้ไม้อัดมาวางวางเป็นแผ่นๆด้านหน้า อ๋อน้ำมันดำเราก็มีเนี่ย
นี่ตัวสั้นตัวสั้นมีตัว
นี่ตัวสั้นก็มี มีครบเลยน้ำมันดำก็มี พอมีอยู่นิดหน่อย
มี
พอมีนิดหน่อย
ผมมีก็แปลว่า
ทาได้
ก็คง
อุปกรณ์เยอะเลยนะฮะ
แซ่บบ่
ครับ
ทั้งตัวอาจจะคำดูที หลายๆเหตุงานมาหลายๆเมื่อไม่ก็เลยเนาะ เพิ่มพลัง นี่ละห่อ
ตับหวานครับ
ตับหวานบ่ โอ้ยสุดยอดแซงเบียร์จะคำดู จ้าโอ้จัดสรรมาให้วันไรริมทาน ปู่สำทำเกษตรจัดให้ อันนี้ วันอาทิตย์หยุดครึ่งวัน
ต้มสด
เปื่อยหรือยังป้า
เปื่อยแล้วค่ะ
โอ
กิน้ได้
กินได้โอ้ย
อร่อยอร่อย
อร่อย
เพื่อสุขภาพ
ดีอ่ะ